สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับช่องบอลเด่นมีวิเคราะห์บอลดีๆมาแนะนำเพื่อนๆ อีกเช่นเคยนะครับ คู่แรกเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีเจ้าบ้านไฟบวกจะต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คู่ที่สองลาลิก้าสเปนตีสองโอซาซูน่าเจ้าบ้านจะต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าคู่ที่สามลีกเอิงฝรั่งเศสน้องเจ้าบ้านจะต้อนรับทีมเยือนอย่างลีลและคู่สุดท้ายเวลาเดียวกันทั้งสามคู่เวลาตีสองแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวัตฟอร์ดแตนอาดาบาจะเจอทีมเยือนอย่างเบิร์นสลีย์นะครับ
วันนี้คู่แรกเปิดเริ่มต้นมาด้วยสนามยูโรปาพาร์คสเตดิอองนะครับเป็น เอส ซี ไฟบวกจะต้อนรับการมาเยือนเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับ rate เปิดมาที่เนี่ยนะครับ ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมให้เล่นทีมเจ้าบ้านทีมรองอย่าง เอส ซี ไฟบวกด้วยเหตุผลดังนี้นะครับ ไฟบวกและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองเนี่ยพวกเขาเล่นในศึกบุนเดสลีกากันไปแล้วทีมละหนึ่งนัดนะครับสามารถเก็บสามแต้มกันได้ตั้งแต่นัดแรกทั้งสองทีมเลยต้องบอกว่าสิบนัดล่าสุดประตูได้เสียค่อนข้างสูสีนะครับไฟบวกได้สิบห้าเสียสิบผลต่างประตูก็คือเก้าประตูนะครับในขณะเดียวกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยิงได้มากกว่าไฟบวกนิดหน่อยนะครับยี่สิบเอ็ดประตูเสียสิบสองประตูเฉลี่ยแล้วก็คือว่าผลต่างประตูเก้าประตูเท่ากันนะครับแต่ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะได้ค่าเฉลี่ยดีกว่านิดหน่อยก็คือ สองจุดหนึ่ง ในขณะเดียวกันเจ้าบ้านไฟบวกได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ พวกเขาพบกันห้านัดหลังสุดต้องบอกว่านัดล่าสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ถล่มไฟบวกไป ห้าหนึ่ง นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ต้นปีและปลายปีก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์และสิงหานะครับไฟบวกเล่นในบ้านเนี่ยสามารถเก็บกินโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์เดียวกันก็คือสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนดอร์ทมุนด์ทั้งสองนัดแพ้ดอร์ทมุนด์ไปทั้งสองนัดในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าได้มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ย ต้องบอกว่าเจ้าบ้านไฟบวกผลงานดีสุดๆไปเลยนะครับพวกเขาห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดเปิดสนามบุกไปถล่มเอาบวกถึงในบ้านสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอไกเซอร์สเลาเทิร์น หนึ่งหนึ่ง นะครับสามนัดก่อนหน้านั้นจะเป็นปรีซีซั่นถือว่ายังไม่ได้มีผลอะไรมากนัก ในขณะเดียวกันเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นัดแรกเปิดสนามเล่นในบ้านค่อนข้าง play safe นะครับพวกเขาสามารถเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็เล่นเป็นบอลลีกครับก็บุกไปเอาชนะ ที เอช วี หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์แล้วก็ในช่วงปรีซีซั่นเองต้องบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับมีตัวเจ็บหลายตัวเลยพวกเขาแพ้เบียร์เรอัล ศูนย์สอง แพ้บาเลนเซีย หนึ่งสาม แล้วก็เล่นในบ้านเสมออันตันยาสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับวันนี้ด้วย rate ที่เปิดมาไม่ได้สูงมากนักขอเพียงแค่ ไฟบวก ยันเสมอก็ถือว่าเป็นที่ชื่นมื่นสำหรับแฟนบอลแล้วนะครับผมออกตัวเชียร์ทีมเจ้าบ้านที่เล่นในสนามยูโรปาพาร์คสเตดิอองต่อหน้าแฟนบอลอย่าง เอส ซี ไฟบวกเล่นบอลรองวันนี้กินอิ่มกันครับขอบคุณครับ คู่ถัดมาจะเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ โอซาซูน่าจะเล่นในบ้านพบกับเซบีย่าเตะเวลาตีสองนะครับคู่นี้ เลทเปิดมาที่ต้องบอกว่า เสมอนะครับเอาจริงๆแล้วผมมองว่าหรือว่าจะเป็นเลท ให้ทีมผู้มาเยือนอย่างเซบีย่าเนี่ยได้จะต้อง ยิงอย่างน้อยหนึ่งเม็ดนะครับ ถ้าสมมุติว่าออกไปเสมอเนี่ยจะทำให้เซบีย่าเสียได้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ พวกเขาพบกันห้านัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าสถิติค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับคู่นี้โอซาซูน่าเนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือเซบีย่าได้เลยนะครับ พวกเขาเจอกันล่าสุดปีนี้เดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับโอซาซูน่าเล่นในบ้านเสมอเซบีย่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเซบีย่าก็ชนะโอซาซูน่ารวดเลยทั้งเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็เล่นทีมเยือนนะครับนัดที่เขาชนะโอซาซูน่าล่าสุดก็เก็บไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองทีมนี้มีผลต่างประตูได้เสียห้านัดหลังสุดค่อนข้างที่จะแปลกนิดหนึ่งนะครับโอซาซูน่าทำได้หกประตูเสียห้าผลต่างประตูคือหนึ่งเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสอง ประตูต่อหนึ่งนัด ในขณะเดียวกันเซบีย่าได้แปดเสียแปดนะครับผลต่างประตูคือศูนย์เฉลี่ยได้ประตูต่อนัดก็คือ หนึ่งจุดหก ประตูต่อหนึ่งนัดนะครับต้องบอกว่าเซบีย่าเป็นทีมที่ช่วงห้านัดหลังสุดมาเนี่ยกองหลังค่อนข้างมีปัญหานะฮะ เสียประตูเยอะกันเลยทีเดียว แล้วมาดูผลการแข่งขันห้านัดล่าสุดกันบ้างนะครับโอซาซูน่าเนี่ยห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามนัดหลังสุดเนี่ยสามารถเอาชัยชนะมาครอบครองไว้ได้ถึงสามนัดติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับพวกเขาไปเยือนมิลันเดสชนะหนึ่งประตูต่อสองกลับมาเล่นในบ้านเอาชนะบูโก ซี เอฟ ได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเฟเนเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้โกนิงเก้นแล้วก็แพ้เลอัลโซเซดัดไปนะครับแต่บอลห้านัดของโอซาซูน่าเนี่ยมันจะเป็นฟุตบอลปรีซีซั่นกันทั้งหมดนะครับในขณะเดียวกันคู่แข่งอย่างเซบีย่าเองเนี่ยห้านัดหลังสุดก็ไม่ได้ฟอร์มดีมากนักพวกเขานัดล่าสุดเล่นในบ้านชนะกาดิช หนึ่งศูนย์ เก็บชัยชนะไปได้ซึ่งก่อนหน้านั้นเองเนี่ยก็บุกไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลมากถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับแต่ในศึกฟลอริดาคัพเองเนี่ยเซบีย่าก็ถล่มอองเช่ลีกเอิงไปได้หกประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็เสมอลิสบอน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นเกมปรีซีซั่นนะครับและพวกเขาเปิดสนามลาลิก้าสเปนในนัดแรกของทั้งสองทีมเนี่ย ก็เป็นการพบกันเลยนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนหน้านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมอย่างโอซาซูน่าเองนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขาทำประตูได้เยอะก็จริงแต่ว่ามีสถิติที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงกับการเจอเซบีย่านะครับ เซบีย่าเองนั้นต้องบอกว่าเกมเยือนไม่ได้ดีนักแต่ว่าด้วยเรทที่เปิดมาไม่ได้สูงมากนักทำให้เซบีย่าเล่นค่อนข้างไม่น่ากังวลถึงแม้จะเป็นทีมเยือนเองก็ตามนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าให้อยู่ทีมเยือนเซบีย่าด้วยเรทที่เปิดมาไม่ได้แพงนักเซบีย่าเองมีชื่อชั้นที่ค่อนข้างที่จะข่มโอซาซูน่าแล้วก็สถิติการพบกันห้านัดหลังสุดเซบีย่าค่อนข้างเป็นต่อโอซาซูน่าเยอะวันนี้ผมให้อยู่ไปที่ทีมเยือนเซบีย่าฟันธงครับ คู่ที่สามเราข้ามฟากมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ เวลาตีสองน้องจะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมหมาป่าอย่างลิว เอฟ ซี นะครับ ต้องบอกว่าเรทเปิดมาที่เสมอนะครับถือว่าไม่สูงนักสำหรับทีมเยือนที่มีชื่อชั้นดีกว่าอย่างลิวนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าผมเชียร์ทีมเยือนลิวนะครับให้ต่อลิวเข้าไว้นะครับวันนี้ลิวน่าจะเอาชนะได้แล้วเรามาดูสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดของน้องและลิวกันบ้างนะครับต้องบอกว่าน้องเองเนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยชนะเหลือลิวได้เลยนะครับพวกเขานัดล่าสุดปีนี้เดือนมีนาคมลีกเอิงฝรั่งเศสน้องเล่นในบ้านแพ้ลิวไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นลิวเล่นในบ้านเสมอน้อง หนึ่งหนึ่ง และหลังจากนั้นสามนัดหลังสุดเย่าเยือน ลิวเอาชนะน้องได้ทั้งสามเกมนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ทั้งสองเกมและหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาเปรียบเทียบผลต่างประตูได้เสียห้านัดล่าสุดกันบ้างนะครับ น้องพวกเขาห้านัดหลังสุดเนี่ยทำประตูได้น้อยกว่าเสียนะครับพวกเขาทำประตูได้เพียงสี่ประตูแล้วก็เสียถึงห้าประตูผลต่างประตูได้เสียคือลบหนึ่งในขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างลิวทำประตูได้มากถึงสิบสองประตูเสียเท่ากันกับน้องนะครับก็คือเสียห้าประตูผลต่างประตูก็คือเจ็ดประตูต้องบอกว่าลิวผลต่างประตูผลต่างประตูได้เสียดีกว่าน้องค่อนข้างเยอะ ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมต้องบอกว่าพวกเขาเล่นนัดเปิดสนามกันไปแล้วนะครับ นัดแรกน้องเจ้าบ้านบุกไปแบ่งแต้มกับอองเช่แบบไม่มีสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้ให้กับปารีสไปสี่ประตูต่อศูนย์ สามนัดก่อนหน้านั้นน้องเล่นในบ้านสองนัดเป็นเกมปรีซีซั่นเสมออ่าแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะเหนือลอริยงและก็กองได้ สองศูนย์ นะครับ ทีมเยือนอย่างลิวเองนะฮะต้องบอกว่าลิวเนี่ยพวกเขาห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดเปิดสนามลีกเอิงเล่นในบ้านถล่มโอแซไปได้ สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นปรีซีซั่นก็บุกไปชนะกาติช ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้เอสปันยอน สองศูนย์ แล้วก็เสมอลาสพามัส สองสอง แล้วก็ชนะ ยู เอส แอล ดันเตอร์นะครับห้าประตูต่อศูนย์ ต้องบอกว่าทีมริวเองเนี่ย ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาเสียนักเตะตัวหลักอย่างสเวนบอตแมนไปให้นิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เสีย อามาดูโอนาน่าไปให้เอเวอร์ตันนะฮะเป็นการเสียมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็กองหลัง ที่สำคัญของทีมแล้วก็เสียเรนาโตซานเชสให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อนร่วมลีกนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเสียตัวหลักไป สามถึงสี่ ตัว พวกเขาก็เสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับ พวกเขาเสริมทัพโมฮัมเหม็ดบาโยเป็นกองหน้านะครับ จากเคลียร์มองฟุต แล้วพวกเขาซื้อเลมี่คาเบล่านะครับ จากมองปาริเย่ แล้วก็ซื้อแบ็คขวาอย่างอาคิมซีดัสกาจากเคลียร์มองฟุตนะฮะ แล้วก็เสริมแบ็คซ้ายอย่างอิสไมลี่จากชักเตอร์โดเนต นัดแรกเนี่ยต้องบอกว่ามีนักเตะที่น่าสนใจสำหรับลีลนะครับ ก็คือโจนาธานเดวิดทำได้ถึงสองประตูเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นกองหน้าตัวแทนนะฮะ จากที่เสียเลโตซันเชสไปนะครับ แล้วก็มีเบนจามินอองเทรนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ผลงานค่อนข้างที่จะดีนะครับ คนที่ซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยคือเลมี่คาเบล่านะครับ เขาแอดซิสต์ได้ถึงสองประตูในนัดล่าสุด ถึงแม้ว่าจะย้ายมาจากเพื่อนร่วมลีกอย่างมองปริเย่ก็ตามนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าที่ออกตัวเชียร์ทีมลีลเพราะว่าหนึ่งเลทเปิดมาไม่สูงนักสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับ น้องเองน่าจะสู้ลีลวันนี้ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเล่นในสนาม บองโจเอสตาดิองเองนะครับลีลวันนี้ฟันธงผมเชื่อว่าลีลน่าจะชนะไม่ต่ำกว่าสองประตูต่อศูนย์ให้เชียร์ลีลทีมเยือนครับ คู่สุดท้ายเราอยู่ที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ จะเป็นแตนอารวาสเล่นในสนามวิครัสโรดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมที่เจอกันบ่อยอย่างเบิร์นสลีย์นะครับ ทั้งสองทีมตกชั้นมาจาก English Premier League ทั้งสองทีมนะครับ ต้องบอกว่าเลทวันนี้เปิดมาที่เสมออีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดแรกของทั้งสองทีมผลงานเปิดสนามพวกเขาเล่นไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งทั้งสองทีมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตฟอร์ดหรือว่าเบิร์นสลีย์ ห้านัดหลังสุดทั้งเกมเหย้าเกมเยือนที่พบกันต้องบอกว่าสถิติเบอร์ลี่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เบอร์ลี่เองเนี่ยนัดล่าสุดปีนี้เมื่อเดือนเมษายนพวกเขาบุกมาชนะวัตฟอร์ดถึงถิ่นได้ประตูไปทั้งสิ้นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก่อนหน้านั้นเบอร์ลี่เล่นในบ้านเสมอวัตฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ พวกเขาเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเบอร์ลี่ก็บุกมาชนะวัตฟอร์ดถึงสามประตูต่อศูนย์เลย ต้องบอกว่าสถิติเบอร์ลี่กับวัตฟอร์ด วัตฟอร์ดเป็นรองเบอร์ลี่จริงๆนะครับ ห้านัดล่าสุดผลต่างประตูได้เสียวัตฟอร์ดทำได้หกประตูเสียไปถึงสี่ประตู ผลต่างประตูได้เสียคือสองประตูต่อหนึ่งแมตช์ในขณะเดียวกันเบอร์ลี่ได้หกเท่ากันเสียมากถึงห้าประตูผลต่างประตูได้เสียคือหนึ่งประตูต่อหนึ่งแมตช์นะครับ ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเย่าเยือนเนี่ยต้องบอกว่านัด สองนัดที่ผ่านมาวัตฟอร์ดนัดล่าสุดไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอในศึกแชมเปี้ยนชิพหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นสามนัดยังวัดอะไรไม่ได้เป็นเกมปรีซีซั่น เบิร์นสลีย์เองนัดล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้านศึก English Championship เสมอลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นนัดแรก บุกไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สามนัดก่อนหน้านั้นยังวัดอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นเกมปรีซีซั่นวันนี้ถึงแม้ว่าสถิติทั้งสองทีมจะออกมาใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าห้าเกมหลังสุดเย่าเยือนทั้งสองทีมที่พบกันเนี่ยต้องบอกว่าวัตฟอร์ดเป็นรองเบิร์นสลีย์จริงๆแต่ว่าวันนี้ผมให้เชียร์ไปที่วัตฟอร์ดเนื่องด้วยวัตฟอร์ดได้แรงใจแรงเชียร์จากทีมตัวเองแล้วก็แฟนบอลนะครับแล้วก็ได้เปรียบด้วยเล่นในสนามวิคาร์โรสสเตเดียมในรังของตัวเองแตนอารวาสน่าจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับถ้าพวกเขาสามารถยันเสมอเก็บแต้มหรือว่าเล่นในบ้านเอาชนะเบิร์นสลีย์ไปได้ด้วยสกอร์เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์พวกเขาก็จะสามารถทำให้แฟนๆวัตฟอร์ดเนี่ยกินอิ่มกันทั้งเมืองอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมออกโรงเชียร์แตนอารวาสเล่นในบ้านด้วยเลทเสมอให้เชียร์วัตฟอร์ดเจ้าบ้านครับ สุดท้ายนี้ขอฝากเพื่อนๆที่อยู่ในช่องบอลเด่นนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากด้วยนะครับพวกเรามีฟุตบอลวิเคราะห์ด้วยสถิติสวยๆคัดเลือกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยช่วงบ่ายๆของวันนะครับให้เข้ามาที่ช่องบอลเด่นนะครับถ้าถูกอกถูกใจยังไงฝากแนะนำแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ